สวัสดีครับช่องด็อกเตอร์พาเพลินนะครับ วันนี้ แวะมาดูวัวอีกแล้ว อันนี้เป็นฟาร์มวัว ใกล้ๆกับแถวบ้านนะครับ ผมก็ว่าจะมาขออนุญาต เจ้าของนะครับถ่าย แต่ว่า เห็นแต่วัวอยู่ วัวสวยมากครับวัวแม่ลูก นะครับสวยมากสวยมาก สวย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  ครับ เจ้าของหรือเปล่าครับ <laughs> แวะมาเลยเห็นวัวสวยเลยขออนุญาตถ่าย <laughs> อู้สวยมากเลย <laughs> อู้สระ ลงปลาหรือเปล่าครับเนี่ย โอ้สุดยอดสุดยอดนะครับ สวัสดีครับชื่อพี่อะไรครับ
ดูครับ
โอ้ครับ ปลาลงปลาอะไรครับเนี่ย
เราจะมาวาน
อ๋อสุดยอดสุดยอดเลย โอ้วัวกี่ตัวเนี่ย
ไม่รู้นะเจ้าของก็อยู่
อ๋อเจ้าของอยู่นู่นเนาะ ครับครับ เดี๋ยวจะลองไปดูตรงนู้นด้วย สระก็ สวยๆครับ ครับ ปลาเยอะ เดี๋ยวจะไปถ่ายวัวตรงนั้น <laughs> นะครับนี่คือ วิถีชาวบ้านนะครับ ซึ่ง ปลูกผักมีสระ เลี้ยงวัวนะครับเลี้ยงหมูเลี้ยงควายกันไปนะครับ อันนี้ สระนี้ใหญ่มากครับใหญ่ ใหญ่มากเลย นะครับ แล้วก็ดูดน้ำไปใช้ในการ ทำการเกษตรได้นะครับ ทำการเกษตรนะครับ นี่เห็นไหม ฟาร์มนี้โอ้โห มีอัดฟางไว้เยอะครับนี่ เฉพาะฟางนี่น่าจะเป็น หลายพันก้อนนะครับ นี่ฮะ เขา ใช้ระบบการ ดูดน้ำนะครับ ระบบประปาดูดน้ำขึ้นมานะครับ มีท่อ นะครับ เดี๋ยวลองไปดูวัวกัน ฟาง นะครับ เยอะแยะมากมาย นะครับ เอาไว้ให้วัว อันนี้ควายนะครับ ควายหลายตัว เจ้าของอยู่ไหม ขออนุญาตถ่าย นะครับ ควาย งามๆทั้งนั้นเลย อันนี้ก็มีแต่เงินนะครับนี่ขี้ควายนี่เงินนะครับ ทำปุ๋ย ไปใส่ใน นาใน ไร่สวนได้ ควายครับ อันนี้ส่วนนี้คือวัว นะครับก็จะมีที่ใส่หญ้าให้วัวกับควายกินตรงกลางนะครับ วัว งามมากงาม นะครับ น่าจะเป็น ฟาร์มที่เลี้ยง ขุนนะครับ ขุนเพื่อขาย เพราะว่าใน อำเภอศรีขอรภูมิของเรานะครับ จะมี เขาเรียกว่าที่ ซื้อวัวซื้อควายกันนะครับ กันอยู่ นะฮะ มีไก่น้อยๆด้วยนะครับวัว นะครับ โอ้งามงามทั้งนั้นเลย นะครับ งามกินหญ้ากัน อย่างอร่อยอร่อยนะครับ อันนี้คือวิถีของชาวบ้านเขต ศรีขอรภูมิสุรินทร์นะครับเขาจะเลี้ยงก็ในจะปริมาณที่เยอะ ก็จะมี เขาเรียกว่าตลาดนัดนะครับ ตลาดนัด โคกระบือ ในวัน พุธหรือว่าเสาร์อาทิตย์เนี่ยเขาจะ ไปแลกเปลี่ยนซื้อขายกันนะครับ เดี๋ยว วันไหนว่างผมจะ ไปถ่ายการ ซื้อขาย โคกระบือมาให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ ตรงนี้น่าจะเป็น ที่นอนเฝ้า ของฟาร์มนี้นะครับ ถ้าเจอเจ้าของจะได้คุยว่า เป็นยังไงบ้างอะไรบ้าง แต่วันนี้ก็ มาถ่ายเพื่อให้ เพื่อนๆได้ดูก่อนนะครับ นี่นะฮะ น่าจะเป็นแบบการเลี้ยง วัวขุนนะครับ แล้วก็ ถึงเวลาก็ ไปขายอีกทีหนึ่งนะครับ โอ้ ดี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  นะครับ เลี้ยงอยู่ ในนาในอะไรของตนเองแบบนี้สบาย นะครับ ไม่ต้องไปวุ่นวายในชุมชน นะครับ เป็นอาชีพที่ มองข้ามไม่ได้นะครับทำเงินได้เยอะมาก อาชีพนายฮ้อยเนี่ยนะครับทำเงินเยอะมาก ไม่ใช่เล่นๆนะครับ แล้วยิ่งมี ตลาดนัดโคกระบือด้วยนะครับ แล้วก็การเลี้ยง วัวเลี้ยงควายหรือโคกระบืออะไรอย่างเงี้ย ก็จะมี เขียงนะครับเขามารับซื้ออีกนะครับ มารับซื้อเพื่อไป ฆ่า นะครับ เพื่อส่งเนื้อ <coughs> เข้าตลาดอย่างนี้นะครับ ก็ นะฮะ นี่คือบรรยากาศของบ้านบ้านๆนะครับ บ้านพูดง่ายๆก็จะเรียกว่าบ้านนอกก็ใช่ นะครับ หรือไม่บ้านนอกก็ใช่ เพราะว่า อันนี้คือวิถีชีวิต หลังจากช่วงนี้พอแต่ฝนมานะครับ จะเห็นว่าน้ำก็เจิงนองไปหมด พ่อแม่พี่น้องชาวนาก็หว่านข้าวกัน สักพักหนึ่งก็น้ำมาแล้ว ฝนตก นะครับ พายุเข้า ยังไงก็ ถ้าสนใจเกี่ยวกับเรื่อง เนื้อหาสาระอะไรนะครับ เยอะแยะมากมายของเรามีทั้งเนื้อหาสาระในเรื่องของ เกษตรเรื่องของ การศึกษาเรื่องของเด็ก นะครับ อะไรต่างๆของเรามี ที่จะแบ่งปันกันเยอะแยะมากมายนะครับ ยังไงวันนี้ก็ ขออนุญาต ลาพวกเราไปก่อนแค่นี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ที่ช่องดร.พาเพลินด้วยนะครับ สวัสดีครับ ขอบคุณมากครับ